ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ มาดูเรื่องนี้กันครับ วันก่อนที่มีคลิปชายคนหนึ่งเดินแบกปืนคล้ายๆกับปืนลูกซองอยู่กลางถนนสายสนามบิน แต่แถวยรสตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเล่นเอาตกอกตกใจกันหมดเลยครับ เพราะว่าทั้งถือปืนทั้งยืนด่าบางทีก็เอาปืนชี้มาที่หน้าคนถ่ายคลิปครับ ขับรถอยู่ดีๆ ไปเจอแบบนี้ไม่ตกใจไม่กลัวพลือแล้วครับ เพื่อนเดินแบกปืนอยู่กลางถนนวันเที่ยงเพงเพงกลางเที่ยงแผกแผกครับ ไปดูคลิปนี้กันอีกทีครับ
ป้ารีบเดินไปป้า
ทะเบียนไรวะ
คำถาม คือมันเกิดอะไรขึ้นชายคนนั้นเป็นใครเป็นอะไรมากไหมทำไมไปแบกปืนอยู่แบบนั้นวันนี้มีคำตอบเลยครับทางพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพลตำรวจตรีชวลิตเลี้ยงสุพงศ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและก็พันตำรวจเอกภูมิบานทิพย์ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่นะครับได้ร่วมกันแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะครับสรุปสั้นๆคือชายคนนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวชไม่ได้กินยามาหลายเดือนแล้วครับหายออกจากบ้านไปหลายวันส่วนปืนเป็นปืนบีบีกันไม่ใช่ปืนจริงนะครับหลังเกิดเหตุนี่ตำรวจก็ได้ไปคุมตัวชายคนนี้ได้แล้วนะครับอยู่ที่หาดใหญ่เรานี่แหละครับอายุ สี่สิบ ปีตอนนี้ก็ให้ญาติพาไปรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วนะครับไปค้นที่บ้านก็พบปืนยาวบีบีกันสองกระบอกครับเป็นปืนที่แบก ในคลิปกระบอกหนึ่งครับแล้วก็อีกกระบอกก็อยู่ที่บ้านเป็นปืนยาวเหมือนกันและก็ยังมีรถเก๋งและก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุทุกอย่างครบหมดครับยังแต่คนที่ไม่ค่อยครบเพราะว่าไม่ได้กินยา และก็ถูกแจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นหวาดกลัวโดยการข่มขู่นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงของพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพูดถึงเรื่องนี้กันครับ
ก็ในวันเดียวกันนะครับก็ได้พบนะครับในพบไปพบผู้ก่อเหตุนะครับว่าได้ ทำเรื่องดังกล่าวจริงนะครับโดยการประสานกับทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุนะครับแล้วก็ได้ตรวจจับผู้ก่อเหตุพร้อมอาวุธปืนที่สิ่ง ที่ใช้ก่อเหตุในวันดังกล่าวปรากฏว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับมันเป็นอาวุธปืนบีบีกันนะครับเป็นยี่ห้อเลมิงตันแปดเจ็ดศูนย์นะครับขนาดก็เหมือนกับที่เราพูดกันว่าเป็นลูกซองนะครับแต่เราเราตรวจสอบแล้วนะครับทั้งตัวอาวุธปืนเองแล้วก็ทางกระสุนที่ใช้ก็เป็นบีบีกันที่ใช้เม็ดพลาสติกเป็นกระสุนปืนแต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับเราก็ได้ขยายผลติดตามไปนะครับแล้วก็จากตัวผู้ต้องหาเองนั้นก็ทราบเบื้องต้นว่าได้รับ การรักษาด้านจิตเวชนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับและได้ขาดการติดตามอาการอย่างต่อเนื่องและการรักษาอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ประมาณกลางปีแล้วนะครับจึงทำให้เกิดอาการหลอนนะครับแล้วก็ออกก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ แล้วก็จากการตรวจค้นนะครับก็ได้พบทั้งยานพาหนะที่ใช้ก่อเหตุนะครับแล้วก็ที่บ้านผู้ก่อเหตุนั้นเราก็ได้ปืนอีกขนาดหนึ่งนะครับก็ตามภาพที่เห็นนี่ก็เป็นบีบีกันเช่นกัน นะครับ ในส่วนของการดำเนินการทางด้านกฎหมายนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ รับรายงานจากท่านผู้กำกับสภ.หาดใหญ่แล้วนะครับว่าเบื้องต้นเราก็คงต้องแจ้งข้อหาตามที่ข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าเขาได้ก่อทำให้เกิด หวาดกลัวนะครับให้ผู้อื่นตกใจกลัวโดยการขู่เข็นนะครับก็อัตราโทษนะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งบาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของจิตเวชว่าผู้กระทำความผิดนั้นนะครับจะเป็นผู้ มีอาการทางจิตเวชจริงหรือไม่อย่างไรนะครับก็จะได้นำผลมารายงานอีกครั้งนะครับแล้วก็ในส่วนของการดำเนินการทางด้านขยายผลเพิ่มเติมเราก็ได้พูดคุยกับทางญาติของผู้ก่อเหตุแล้วก็ได้รับการยืนยันตรงกันนะครับว่าผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืน บีบีกันที่ที่มีเนี่ยนะครับเนื่องจากอาการทางจิตซึ่งก็ส่งไปรักษาแล้วจริงแต่ปรากฏว่าพอขาดการติดต่ออย่างต่อเนื่องเนี่ยแล้วก็ได้หายจากบ้านไป สามสี่ วันแล้วนะครับก็เป็นเหตุได้ว่าเขาน่าจะมีโอกาสเกิดอาการทางจิตจริงแล้วก็ก่อเหตุเพียงคนเดียว ในตามคลิปที่ได้ได้ถ่ายเอาไว้นะครับครับ
ส่วนพลเมืองดีที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ และก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.หาดใหญ่ ต้องขอชื่นชมในความกล้าหาญเลยครับ ยอมใจจริงๆ ตอนนั้นนะไม่มีใครรู้หรอกครับว่าปืนจริงปืนปลอมหรือว่าคลั่งจริงคลั่งปลอม ยิ่งช่วงที่ส่องปืนมาที่คนถ่ายคลิปด้วยแล้วนี่เสียวแทนเลยครับ ทางผบตรและก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับ ชื่นชมมาด้วยนะครับ แล้วก็จะเสนอชื่อให้เข้ารับรางวัลของตำรวจภาคด้วยนะครับ ในฐานะพลเมืองดีที่ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือสังคม จนนำไปสู่การตรวจสอบและก็คุมตัวชายคนนี้ และคลี่คลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้สังคมได้รับรู้ครับว่าความจริงมันเป็นยังไง